Hello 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 สวัสดีวันนี้ย่าหลิน เชิญมาชมวัดพระแก้วกับการประดับไฟ ในยามราตรี ช่วงนี้เป็นช่วงหลังวันที่ ห้า ธันวามานะคะ แสงสี ดูรถตุกๆเขาก็ประดับสวยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่ด้วยแหละนะคะ ทุกคนก็จะประดับไฟตามสถานที่ต่างๆ ตามห้างร้านทั้งหมดทั้งหลาย ในกรุงเทพ หรือแม้แต่ในต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ก็มีนะ ช่วงใกล้คริสต์มาสนั่นนะเนาะมาดูวัดพระศรีรัตนศาสดารามของเรานะจ๊ะ วัดพระแก้ววัดคู่บ้านคู่เมือง แต่ย่าใช้วิธีนั่งรถรอบๆนะจ๊ะ เพราะว่าพาเด็กๆมาเรียนรู้ด้วยจ้า ก็ประดับไฟสวยงาม เห็นการบูรณะการทำให้เป็นสิ่งใหม่ๆทันสมัยคิดถึงเอ่อใครเราเรียกอะไรนะพระเทพใช่ไหมคะ พระเทพที่เป็นน้องของรอสิบเราอะเนาะ เป็นพระอะไรกนิษฐาเหรอคะเอ๊ะคณิษฐาเนาะ วังสวยจังเลยเนี่ย จริงๆเป็นพระพระบรมมหาราชวังด้วยนะ วัดพระแก้วนี่นะสวยงามแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะจ๊ะ เรามาขับรถรอบรอบดูถนนหนทางด้วย ใช้วิธีวนไปหน้ากระทรวงกลาโหม แล้วเราจะวนตรงนี้เราเห็นวัด วัดโพหรือเปล่าที่อยู่ตรงนู้นเนี่ย วัดโพที่จะเป็นที่นวดใช่ไหมคะ เออรถจะติดบ้างเล็กน้อย มาช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะนัดหมายเด็กๆเอาไว้วันหยุด เราก็มาด้วยกัน เรียนรู้ด้วยกัน ผ่านตรงนี้ก็จะได้ไหว้พระไปด้วยกัน แต่ไม่ได้ลงไปพบผู้ปะผู้ผู้คนเนาะเพราะว่าคนจะเยอะ เนี่ยค่ะ วัดพระแก้วจะก็จะอยู่ทางขวามือของเรานะจ๊ะ ถนนเส้นนี้ก็ตรงไปยังท่าเตียนนะจ๊ะ ก็จะขับรถวนไปรอบๆ ผ่านท่าเตียนด้านซ้ายก็จะเป็นวัดโพนี่ เอ๊ะไม่ได้เข้าไปดูยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง ยักษ์วัดแจ้งก็จะอยู่ฝั่งนู้นข้ามท่าเตียนไปเนาะ จะอยู่ฝั่งธนบุรีวัดอรุณราชวราราม ได้ข่าวว่าผู้ชมเข้ามาเยอะช่วงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเข้ามากันเยอะ ดูจากคลิปหลายคลิปก็ถ่ายกันนะ วันนี้มาในมุมมองอีกอีกอีกมุมนึงนะจ๊ะ มาดูยามราตรีกันจ้า นี่ก็ด้านหลังวังแล้วล่ะนะจ๊ะ ตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นท่าพระจันทร์แล้ว ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นท่าราชนาวิกนะ ราชนาวีนาวิกโยธิน ตรงนี้เขาติดไฟตลอดยาวสวยค่ะ อืมใกล้ปีใหม่นะคะ ช่วงธันวามกราเนี่ย Happy New Year นะก่อน Happy New Year ก็จะมีคริสต์มาสเนาะเดี๋ยวย่าต้องไปตะเวนหาไฟสวยๆจากต้นคริสต์มาสมาให้ดูบ้างแล้วล่ะ ผ่านวัดพระแก้วแล้วก็ไหว้พระเป็นสิริมงคลกันก่อนนะจ๊ะ ดูซิว่าเราจะวนไปทางไหนได้อีก มากลางวันคงไม่ได้เห็นอย่างนี้ค่ะ อุ้ยมีคนขี่จักรยานด้วยนะ อืมก็สายรักษาสุขภาพอะนะ ก็จะมีการวิ่งกันอะไรต่ออะไรในช่วงแบบที่รถมันน้อยๆนี่ ถ้ารถเยอะก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ช่วงกลางวันบริเวณนี้ก็จะ แน่นนิดนึงเนาะเนี่ยมองตรงไปด้านนู้นก็จะเป็นประตูที่เข้าในวังเนาะแต่เราไม่ได้เข้าทางนั้นเขากั้นจ้ะ กั้นไม่ให้เข้านะเราก็วนออกมาทางนี้เลยจ้ะมาทางวังสวนจิตรลดากันดีกว่าคิดถึงพระองค์เลยคิดถึงในหลวง มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองสองทองทองทองแสงทองก็ประดับไฟสวยงามเนาะ ใจตื้นตันเพียงได้มองพนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้มีเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วนาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวัง พระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ดูน้ำพุริม วังนะคะสวยงามด้านในก็สอนเด็กๆไปนะคะเป็นวังสวนจิตสมัยย่าทำงานเป็นครูก็เคยทำเรื่องเข้าไป เหมือนกับให้ครูได้ไปศึกษาเรียนรู้นะสิ่งที่พระองค์ทรง งานไว้เยอะแยะเลยช่วงนั้นพระองค์ยังยังมีชีวิตอยู่นะต้องทำเรื่องขออนุญาตเข้าไปผ่านตรงนี้ด้วยก็จัดซุ้มไว้สวยงามเลยค่ะพ่อหลวงอยู่ในใจของเราเสมอพร้อมด้วยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบอู้ พระพันปีหลวงด้วยค่ะแล้วก็ พระราชินีองค์ปัจจุบันในรัชกาลที่สิบด้วยนะคะ ต่อไปนี้อีกหน่อยได้ไหมคะเห็นน้ำพุแล้วสดชื่นเลย หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะผ่อนพันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพา น มาถึงตรงนี้ราชดำเนิน อุ้ยสีธงชาติด้วย สวยงามนะจ๊ะ เหล่าต้นไม้เหล่านี้ก็จะมีไฟระยงระยะ สวยงามไม่แพ้ต้นคริสต์มาสเลยนะ ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ปกติถ้าย่าอยู่คนเดียวย่าก็จะนั่งรถเมล์ตลอนตลอนไปเก็บภาพสวยๆ คราวนี้ต้องมากับครอบครัวก็อาจจะเป็นภาพที่ ไวไปนิดนึงก็ช่างใช้วิธี slow motion บ้าง มัวบ้างเล็กน้อยขออภัยเด้อพี่น้อง อันนี้ค่ะสวยงามที่สุดเลยเชียว อันนี้จะเป็นประจำเลยเนาะ ช่วงช่วงหน้ากระทรวงคมนาคม อันนี้ช่วงสมัยสาวๆย่าก็จะมาบ่อย เพราะว่าจะมีพี่ๆน้องๆทำงานอยู่แถวๆนี้หลายคนเนาะมุ่งหน้าไปก็จะเห็นซุ้มสวยงาม เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกระทรวงศึกษาธิการก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ แถวๆนี้แหละถนนราชดำเนิน น่าจะเป็นราชดำเนินนอกหรือไงนี่แหละนะ ตรงเวทีมวยส่วน อะไรนะเขาเรียกราชดำเนินนี่แหละค่ะ แถวนี้แหละค่ะ ผ่านเวทีมวยแล้วคิดถึง boxing เลยนะ <laughs> ไฟระยงระยาเลยค่ะ เมืองไทยเราเมืองร้อนนะเนาะก็ได้นี่แหละจ้ะ ขอพระคุ้มครองเทวดาให้พรอันประเสริฐแด่พี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาเอ็นดูมาขอบคุณที่ให้กำลังใจ ย่าหลินก็จะพยายามทำคลิปดีๆต่อไปนะจ๊ะ ร้ายอย่างเดียวเก็บเวลามันก็ไม่ค่อยจะไหว พักกันบ้างนะจ๊ะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอนำสิ่งดีๆมาให้พร้อมกับ รางวัลทั้งหลายที่เป็นอาหารตาอาหารใจนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้แข็งแรงแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากย่าหลินไว้ด้วยนะจ๊ะ ทุกคนจ้า บ๊ายบาย See you next time. Bye.